3 เทคนิคช่วยให้คุณสร้างบ้านไม่ทันขายมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ข้อแรกนะคะ คุณต้องรู้จักคู่แข่งค่ะ ซุนวูนะคะกล่าวไว้ว่ารบ100ครั้งนะคะ ชนะ100ครั้งนะคะ เกิดจากการที่คุณรู้จักคู่แข่งเป็นอย่างดีค่ะ ว่าคู่แข่งพัฒนาสินค้าอะไรทำ product แบบไหน ขายราคาเท่าไหร่แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจคู่แข่งและวาง positioning กับ marketing ได้ชัดเจนค่ะ ข้อ 2 คุณต้องรู้จัก customer ค่ะ นั่นก็คือลูกค้าของคุณนั่นเอง ว่าลูกค้าของคุณคือใคร คุณต้องเห็นหน้าตาลูกค้าก่อนที่คุณจะทำสินค้าขายนะคะ ไม่ใช่ทำสินค้าขายแล้วค่อยมาหาลูกค้า ไม่ใช่ผิดทางค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ นั่นคือ company นั่นคือตัวคุณเองค่ะ ว่าตัวคุณเองนั้นถนัดอะไร และ 3 อย่างนี้นะคะ จะช่วยทำให้คุณสามารถสร้างบ้านไม่ทันขายนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้เรื่องของเทคนิคดีๆ เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ สามารถมาเรียนได้ที่ Super Sale and Marketing อสังหาค่ะสำหรับรุ่นหนึ่งที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็คือมีนักเรียนมาเรียนเต็มมากนะคะ ประมาณเกือบ 50 ท่านที่บินตรงมาจากทั่วไทยนะคะ มาเรียนโดยตรงทุกท่านนะคะ เป็นเจ้าของโครงการทั้งหมดเลยค่ะ บางคนนะคะเป็นเจ้าของโครงการ 8 หลัง บางคนเป็นเจ้าของระดับ 200 หลังก็มีค่ะ ทุกคนนะคะมาเรียนรู้เพื่อ up skill นะคะ อยากรู้ว่าถ้าจะทำแล้วเอาชนะคู่แข่งได้ หรืออยากจะไปชนกับรายใหญ่แบบมหาชนต้องทำอย่างไรนะคะ ก็ไปตอบโจทย์กันได้ที่คอร์ส Super Sale and Super Marketing อสังหานั่นเอง จะช่วยทำให้คุณสร้างบ้านไม่ทันขายนั่นเองค่ะ